กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาสุ่มกิจกรรมล่าหีบสมบัติลึกลับนะครับ ซึ่ง skin ที่นำมาขายในรอบนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม skin นะครับ Hellborn Earl Hellborn Seal Burning Embers Nataya ว้าซันแม่เอาตัว main มาขายซะด้วยอย่างนี้เราต้องจัดซะหน่อยแล้ว แต่คูปองเรามีอยู่แค่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง คูปองเองอะไม่รู้อะเราลองไปเปิดกันหน่อยดีกว่า มาประเดิมเลย เก้า คูปองแรกต้องได้นาตาย่าไม่ต้องแสดงอีกมา ได้อะไรครับผมนาตาย่าเลยไหมโอ้โหเหรียญบัตเตอร์ไฟนะครับผมเก็บสะสมเอาไว้ต่อไปครับ สิบเก้า คูปอง โอ้โหเหรียญนาคอส สี่สิบเก้า คูปองถัดไปเรื่อยๆเลยครับ โอ้คัมภีร์เอาไว้เปิด skin Extreme ก็ยังดีครับผม เจ็ดสิบเก้า คูปองต่อเลยครับ โอ้โหได้คัมภีร์อ่ะก็ยังคุ้มอยู่นะครับผมไปหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คูปองต่อครับ อ่าอันนี้เริ่มไม่คุ้มแล้วได้ rune เอาแล้วคูปองไม่พอเหลืออีกครั้งเดียวเราก็จะได้ Hellborn ทั้งสอง skin นะครับผม ผมว่าผมต้องไปเติมเพิ่มซะหน่อยละ เอาละครับผมก็ได้ไปเติมคูปองเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับครั้งนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคูปองจะได้ skin นาตาย่าเลยไหม นาตาย่าโอ้ยลูกแก้วลูกเดียวโอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าคูปองโอ้โห อะไรวะเนี่ยมาเปิดหีบสมบัติสิได้อะไรโอ้โหนี่ก็ได้เหรียญนาคอสมานะครับเปิดได้อีกครั้งหนึ่งครับ อ่า skin เนาะ เฮ้ยทุกคนดูดิสองร้อยสี่สิบเก้าคูปองครับผมบางทีสองร้อยสี่สิบเก้าคูปองนี้เราอาจจะแบบได้ skin นาตาย่าก็ได้เลยนะเว้ย เออเราไม่น่าเอาคูปองที่เหลือไปสุ่มวงแหวน วงแหวนไอ้จักรวาลอันนั้นเลยอ่ะโอ้ยวงแหวนแห่ง เสียดายครับผม รับของรางวัลจากกล่องจดหมายก่อนมีอะไรบ้าง เปิดซิอ่า skin ครับผมขาด skin ซิลอันเดียวแลกมาเลยครับผม ตัวนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นนะแต่ว่ามันก็สวยดีอ่ะ อ่าอย่างเท่ก็เท่ดีนะ ออกแนวโชกุนนะครับผม ไปของรางวัลต่อไปได้อะไรบ้าง เปิดเลยคัมภีร์ทั่วไปครับเหรียญนาคอส อ่า เหรียญบัตก็มีนะครับลูกแก้วหนึ่งลูกโอ้ยเห็นแล้วเจ็บปวดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าคูปองอ่ะ อันนี้ rune อันนี้ก็ rune ก็แพงนะครับผม อ๋อคัมภีร์ครับอ๋อคัมภีร์ เหรียญนาคอส เหรียญบัตครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดในรอบนี้เนาะถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย